สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเกาคุงกับ Roblox DigimonMaster ซีรีส์สั้นครับ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือการหา เบลเฟมอน X นะครับ โดย เบลเฟมอน X เป็นสายวิวัฒนาการนะครับของเอ่อไพไพเซมอนหรือก็คือที่เราเราจะเห็นกันเป็นเอ่อกาโบมอนร่างสีม่วงนะครับ นี่ตัวนี้เลยฟูนิมอน และไล่สายนะครับ จากตัวนี้มาตัวนี้แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็น Sleep Mode นะครับ และอันนี้เป็น Rage Mode นะครับ และร่างสุดท้ายที่เราจะหากันเป็นตัวนี้ครับ เบลเฟมอน Rage Mode X นะครับ ซึ่งวิธีการหานะครับ นั้นง่ายมากเลยครับ ก็คือเราจะต้องเก็บเวลดิจิมอนให้ถึง ห้าพัน นะครับ up และมา map เดิมเลยครับ ที่เราแนะนำถ้าใครยังไม่ยังไม่ได้ดูการหาโอเมกามอนเมอร์ซิฟูนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ อืม ก็คือ map นี้เลยครับ และสิ่งที่เราจะต้องหาเลยนะครับ คือหนึ่งเป็นไพเซมอนหรือก็คือกาบูมอนร่างสีม่วงอันนี้นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว ซึ่งมันจะ drop อยู่ประมาณ map ที่สี่เอ่อเลเวลสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ลองไปไล่ดูได้ แต่ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้ลึกนะครับ แค่เราหาตัวนี้ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวนะครับ แล้วเสร็จแล้วให้เรามาหาตัวปลดเอ่อเบลเฟมอน Rage Mode นะครับ อีก เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว ซึ่งมันอยู่ที่ map นี้ครับ โดยที่เราต้องหาคือตัวปลดนาฬิกา หรือก็คือนาฬิกาปลุกนะครับ อันนี้เลยครับ เราต้องหาทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว เมื่อเราหาได้ เจ็ดร้อยสามสิบห้า อันแล้ว หรือ สามสิบห้า ตัวเนี่ย มันจะปลดร่างเบลเฟมอน Rage Mode ขึ้นมาให้ และมันจะปลดร่างเบลเฟเบลเฟมอน X ให้อัตโนมัติ ซึ่งเงื่อนไขก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ครับ ตัวนี้กาบูมอนสีม่วง เจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วก็นาฬิกาปลุก เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว และเราก็จะได้เบลเฟมอนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่มารับชม และสำหรับใครที่ต้องการดิจิมอนตัวไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย